เอาละครับ เรามาต่อใน อี พี สองกันนะครับ กับ Tomb Raider นะครับ เนื้อเรื่องที่ผ่านมาคือนะครับ ผมได้ฟาร์มไปแล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ไฟล์วิดีโอมันเกิดเสีย <laughs> ก็พอดีเอะใจก็เลยลองมาหยุดดูก่อนนะ ไม่เป็นไรฮะ อย่างน้อยเราผมเล่าเรื่องให้เราฟังคือเรามีปืนแล้วก็เราได้อัปเกรดแฉลงแล้ว แล้วก็ ธนูเราก็มี ตอนนี้เรากำลังหลบหนีออกจากคนที่จับเรามานะฮะ น้องเพิ่งได้สังหาร คนไม่ดีไปหนึ่งคน เฮ้ยเราเอาตัวรอดจากตรงนี้ก่อน ไป โอเค เฮ้ย อืม เลือดเต็มตัวยังไม่พอ เพิ่มเลือดสักหน่อย ฮะ เอา ไป สวย เฮ้ย โอ้โหย มาดิ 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 เล่นได้เล่นแหละ ได้เล่น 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 ดูดีกว่า ไป ไปเร็ว โอ้โห มาเป็นร้อย นี่ผู้หญิงคนเดียวเนี่ย ยังขนาดนี้ แล้วก็มาเป็นแก๊ง เดี๋ยวก็มาเป็นคู่ ไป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  นี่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  นี่เลย กระสุนปะ ไป แขก แตกหนึ่ง จำผิด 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 โอเค ไปเร็ว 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 ไปเร็ว
So what came in? Another tanker? Nah.
อุ้ยเพื่อนล้ม
Help me out here!
พูดไม่ทันแล้วเพื่อนล้ม
What's going on down there? Everything okay?
ทุกอย่างโอเค <laughs> เข้าตูดไปดี สวย ความแบบหลุนหลุน
Are you there?
Yes.
I can see
วันทอง
from the old
เธออยู่ไหน
You okay?
Oh God, Roth, I'm in trouble.
จะเชื่อจะเล่า ฆ่าคนไป
I don't know why.
ผู้ชายคนหนึ่ง
I had to kill some of them. I had no choice.
ฉันไม่มีทางเลือก
It's scary just how easy it was. You've got to warn the others, Roth.
Don't worry about them right now. You just do whatever it takes to get to me, Lara.
ไป
I'll try.
รู้กันโอ้โหรู้
Just got word from the West Beach. Looks like a smaller group escaped into the lower forest.
ยังไงดี
Maybe we get a hunting party down there.
มีคนอยู่ตรงนู้น
You hear something? I'll take a look.
เพื่อเป็นลม บอกแล้วไงว่าอย่า ให้หลุดออกมา มัดเชือกให้มัดไว้แน่นๆฮึบ โอเค
She's in here somewhere. Find her. Capture or kill?
ไปอยู่ไหนวะ
She's too much trouble.
อ๋อ
What was that? Quiet, quiet!
ผู้หญิงคนเดียวจับไม่ได้
You two, check that side.
ก็เพราะฉันคือวันทองไง ฉันคือวันทอง ตาเอ๋ อ่าเฮ้ย
You find anything on that side? No! Not a damn thing!
อ่าเฮ้ยไปนอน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 
How far down does it go? All the way to the sea caves.
Take it easy
No, I don't think so.
ขอจกหน่อย อ๋อจกหน่อย เฮ้ย เพื่อนไปแล้ว เพื่อนไปแล้วเฮ้ย เอ้าชิบหายละเพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยไฟเหรอไฟเหรอได้ รู้จักเปล่านี่เป็นไงล่ะ จุดอะไรจุดอะไรจุดอะไรมัน ไหม้บ้านไหม ก็มาดิแอโร่รู้จักไหมแอโร่อะโอ้ยโอ้ย รูปไร้ลมเล้ารูปไร้ลมเล้า ขอจกก่อนอย่าเพิ่งพัง ไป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  วู้ฮู้ อีฮ่า โอเคเราผ่านจุดนี้มาแล้วนะครับ รูปไร้ลมเรา ไป ไฟไปก่อนถือไฟก่อนมีไฟจุดมา โอเค ปึ๊บ เออ เอาไฟดับไอเวนอุตส่าห์เดินขึ้นมา ไป เอา ซูซ่า อิงกอง สวย เฮ้ย เออคนจะล่วงไปไหมล่ะ โอ้ยอ่ะ โอ้โหเกือบ อากิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออบวก ลงไปเลย ไม่รู้มันเป็นไรทำไมเก็บทุกครั้งที่เก็บของมันจะแบบเหมือนกระตุกอะ
Hmm. Some kind of container. Who left these behind?
It's a camping camping โอเคตอนนี้เราสามารถ fast travel ได้แล้วเราก็ไป เขาเป็นคิวแล้วกัน ไม่มีอ่า โบ๊ะได้ไหม มีอะไรให้อัปเกรด เราเล่นสายนี้เดียว สอง ไม่เอาเอานี้ นี่เพิ่มความเร็ว ในการงาน
ลองดูดิ โอ้โหไวจัด อะไรเราจะไปไหนเนี่ยเดี๋ยวก่อน เราเดินเล่นมามากพอแล้ววันทอง ไปทางไหนอะทุกคน ทุกคนที่ไม่รู้จักของผม เมื่อกี้เรามาทางนี้ โอเค เราจะเดินไปทางนี้ โอเค
I can do this.
มา ฉันต้องทำได้ ไป สู้ๆน้อง โอ้ แต่รองเท้าเองไม่น่าปีนได้เลยนะเนี่ย ไป เป็นไง คือแบบ คือแบบดิจิตอล ดูนะ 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 สไปเดอร์แมนก็สู้ผมไม่ได้ครับดู ดูนะ นี่ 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 เป็นไง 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 มีใครรอข้างบนอยู่ไหมเนี่ย ชอบโดนตี้ดักตี โอเค โอ้ย ใครยิง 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 อ้าวแกเจอนอน เออ โอ้โห ดูขา ดูขา
Coming!
โอ้โห ขาเปิด
Thank God you're alive.
ชาวบ้านเรียกขาเปิด
Now, God's got nothing to do with it. It's good to see you two, girl.
Sorry, they did a real number on your leg.
Uh, no, looks worse than it is. Uh,
Oh. Have you heard from any of the others?
nothing.
Wait, what are you doing?
The wolves took my food pack. The transmitter from the lifeboat's in it. If we don't get that back, we're not getting off this bloody island.
You need, you need bandages, morphine, antiseptic.
Yeah, also in the pack.
Shit.
Exactly. Come here. Come on. Oh.
Oh no. No, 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 no.
Oh.
No! No, no, no. Oh, don't do this to me, you northern bastard. Okay. Okay. Okay.
Thank God he's still alive.
ดีใจจัง เขายังไม่ตาย
Wolf tracks.
โอ้โห โอ้นี่ นี่ตีนหมาหรือตีนเสือเนี่ย
Oh God, what am I doing?
สวยจัง
The pack's up there somewhere.
โอ้โห หมีไม่ใช่หมาอย่างเงี้ย เปิดก่อนได้เปรียบนะ เปิดก่อนได้เปรียบ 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 ไม่เอาหนูขอ หนูไม่ต้องย่องลูก ต๊อกต๊อก ไป ขึ้นยังไงก่อน ตอนนี้ขึ้นยังไงก่อน ทำไม มีอะไรให้เผา นี่เหรอ เผา เผา เออมันติดอะไรวะ ปึ๊บ ไปเราต้องช่วยคุณลุงก่อน อืมอืมอืม ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ
These ruins. Kamakura period. Was all this part of Yamatai?
กล่อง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 ใช่กล่องนี้เปล่า
This must have belonged to
อ่า ไม่ใช่กล่องพยาบาลที่เราตามหา ไปต่อฮะ ฮึบ โอ้ย ฮึบ ไม่ใช่ทางนี้ ทางไหนวะ ฮึบ ฮึบ นี่หรือเปล่า โหนก นกถึกเกิน ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียก กัดลุงเหรอ ไม่ต้องเรียกอ้าย โอ้ โอ้โหคนจริงจะยืนได้ไหมนะตรงเนี้ยถามจริงเหอะ ไป ไป ไปแล้วอึ๊บ โอเคเอาอยู่ เอาอยู่ ไป
The pack's in there.
เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นมวยนะเว้ยเฮ้ย เอาตกน้ำอีกเอาเอาเอาโลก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  ลองสำรวจฝั่งนี้ก่อน โอ้ไปไม่ได้อะ อ่ะโอเคผมว่าทางนี้แหละ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เฮ้ย อ่า มีปืนนะเว้ย มีปืนนะเว้ย อย่านะเว้ย เอาเสียงเข้าขู่นะเว้ย ไม่กลัวอยู่แล้ว ไม่กลัวอยู่แล้ว ยังไงสิ
I just want the pack.
นี่วะเนี่ย เอ้ย โทรศัพท์เหรอ อ่า ไอขามาไม่เจอ ขากลับเนี่ยแหละ
Got it.
อย่านะเว้ย
Okay. Got to get this off.
อย่านะเว้ย เป็นมวยนะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย เอ้ย นั่นไง อย่ากัด ออกไป ไอหมา ไอหมาบ้า มึงบ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว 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 กัด กัดลุงหรือเปล่า ใช้ตัวที่หอนหรือเปล่า ทำตัวไม่น่ารักหรือเปล่า
Oh, that was close.
โอ้ย ไกลมากเลย ทำตัวไม่น่ารักหรือเปล่า มีอีกปะเนี่ย มีอีกปะเนี่ย พอแล้วนะ ตัวเดียวนะ มีอีกปะเนี่ย มีปืนนะเว้ย ไป อย่า เควสละ เรารีบไปหาลุงเราดีกว่า ก่อนลุงเราจะหนาวตาย วันทองมาช่วยแล้วค่ะคุณลุง เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้น่าจุดไฟมา เพิ่งเห็น กระโดดแบบ เอ๊ะ เรื่องฟาร์มเนี่ยขอให้บอก อึ๊บ ไกลแค่ไหนก็จะไป ไป เออ ก็เกาะได้นี่ ก็เกาะได้นี่ เอ้า นี่ทำไงอะ อยากได้นี่ทำไงอะ อ่า ยังไม่เอาก็ได้วะ นี่ไง โอ้ เหลือของอีกเยอะเลย ไป หาลุง ลุงค่ะ วันทองมาแล้วค่ะ มาวะ กล่องพยาบาลเดียวจะช่วยคุณลุงได้หรือไม่
Right. Let's get you patched up.
นี่เพิ่งรู้เนี่ยวันทองเย็บแผลเป็นด้วย นั่งตากฝนกันนะ เอาเว้ย ลงฟื้นว่ะ ไหนซื้อ
It's not bad.
ไม่เลวนี่
Where does a young lady like you learn to do a thing like that?
เรายังเด็กอยู่นะ
Late shift at the Nine Bells. Wolf's got nothing on a broken bottle.
Hey, you got it. Nice work.
So I assume the plan is to take that up to the radio tower.
It should give us the best shot at broadcasting a strong signal in every direction. Look, Lara, we need to send out that S O S. And I'm not climbing anytime soon.
Yeah, I was afraid you were going to say that.
Uh, you can do it, Lara.
เธอทำได้ลอร่า
You're a Croft.
เอ้ยไม่ใช่เธอทำได้วัน ทอง
Think I'm that kind of craft.
Sure you are.
เอาวะ
You don't know it yet.
ที่มีอยู่มันกระจอก
Well, let's hope I'm
เอานี่ไป เหล็กคมแฝกอย่างดี ปลุกจากป่าเหล็กไหล
Just be careful, Lara.
ดูแลตัวเองด้วย วันทอง ไม่ต้องห่วงฉัน พูดได้ก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงฉัน อย่า โอ้ ช่วยมึงแท้ๆ อ่ะ เอาวะ ของใหม่ใช้ไล่กว่าเดิม สีแดง
I can climb this.
จะไม่แพงได้ไง โอ้โห อย่างจับ สวย สวยฮะ ขึ้นไป ขึ้นไป เย้โอเค เอาละครับ ก็ขอขอบคุณคนที่ไม่รู้จักทุกคนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ฝากน้องวันทองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะ เดี๋ยวยังไง อี พี ต่อไปนะครับ หรือว่าอยากให้แก้ไขอะไรนะครับ อี พี ต่อไปนะครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยครับ แล้วเจอกันครับ อี พี ต่อไป เจอกัน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ